สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมิงปรึกษาอะไรหมอดีครับวันนี้
ตอนนี้หมิงก็เริ่มเข้าเลข3แล้วเนาะก็รู้สึกว่าหน้าของหมิงอะมันไม่กระชับเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนริ้วรอยมันก็เริ่มมา
เดี๋ยววันนี้จะดูแลให้ทั้งเรื่องของความยกกระชับนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของงานผิวนะครับเข้าเลข3แล้วเนาะก็ต้องเริ่มมีการดูแลตัวเองแล้วก็จะทำไงให้เราดูเด็กลงหน้าใสขึ้นนะครับยังดูอ่อนเยาว์อยู่เนาะ
อืม อืม อืม
เรียบร้อยแล้วนะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มีเจ็บบ้างเนาะแต่ว่าก็ทนได้ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะ
ขั้นตอนการทำปกติเราก็จะมีการแปะยาชาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับช่วยลดอาการความเจ็บ
แล้วอย่างนี้หลังทำเสร็จก็คือหมิงต้องดูแลรักษาผิวหน้ายังไงบ้างคะ
แค่หลีกเลี่ยงแดดในช่วงสัปดาห์แรกทากันแดดดีๆนะครับช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีการปวดระบมได้เล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงครับ